Capturers เฮ้ ตอนนี้ Hunt Showdown มี Event Traitor's Moon ดวงจันทร์คนทรชน มาพร้อมปืนใหม่ สองกระบอก ก็คือ Caldwell Army อันนี้คือคล้ายๆ Nagant Officer ที่ reload เร็วกว่า แต่ยิงช้ากว่านิดนึง กับกระสุนช้ากว่า อีกกระบอกหนึ่งก็คือ Winfield Slate เป็น pump action shotgun อันนี้ก็จะคล้ายๆ Spectre ที่ยิงเร็วกว่า แม็กเยอะกว่า แต่ว่ากระสุนกระจายมากกว่า แล้วก็มีเพิ่ม Scottfield เวอร์ชันสนับมือเข้ามา กับ Berthier เวอร์ชันดาบปลายปืน ไอ้ปืนพวกนี้นี่ถ้าปลดล็อกในช่วง Event ไม่ทันก็คือภายใน สิบสี่ เมษายนก็จะอดใช้ไประยะหนึ่งจนกว่าเขาจะเพิ่มเข้ามาในอัปเดตหน้าๆก็คือมันจะคล้ายๆ Early Access สำหรับของรางวัลช่วง Event นอกจากปืนที่บอกไป ก็จะมี Bloodbond ทั้งหมด สองร้อย แล้วก็มี Event Booster อันนี้คือช่วยให้ได้แต้ม Event Point เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เห็นแสงพระเจ้าไกลขึ้น ยี่สิบ เมตร แต่ว่าอันนี้มัน boost แค่ สอง ชั่วโมงนับตั้งแต่ปลดล็อก ก็คือพอแต้ม Event ถึงปุ๊บ เวลาของ booster ก็จะเริ่มนับถอยหลังเลย เก็บไปใช้ทีหลังไม่ได้ แล้วก็รางวัลอย่างอื่นก็คือมีปลดล็อกกระสุนของปืนใหม่ ก็คือไอ้ Caldwell Army จะมีดำๆกับ Full Metal Jacket แล้วก็ไอ้ Winfield Slate Pump Action Shotgun นั่นก็จะมีกระสุนเหรียญกับ slug แล้วก็มี Legendary Skin ของปืนใหม่ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นของ Caldwell Army อันนี้เป็นของ Winfield Slate อันนี้ Scottfield สนับมือ แล้วก็อันนี้ Berthier เวอร์ชันดาบโอเครางวัลของ Event ก็มีประมาณนี้ พอปลดล็อกครบทุกรางวัลแล้วแต้ม Event ที่ได้เกินมาจะกลายเป็น Hunt ดอลลาร์ แล้วก็ Event นี่มีขาย Legendary ของ Choke Bomb ด้วย ราคา หนึ่งพัน Bloodbond อันนี้ต้องซื้อเอาเท่านั้นไม่มีแจกฟรี ไอรางวัลตรงหน้า detail นี่ที่บอกว่าให้ แปดร้อย Bloodbond นี่คือต้องได้แต้ม Event ครบ หมื่น แต้ม แล้วก็ซื้อ skin Choke Bomb ด้วย แล้วก็ซื้อ ดี แอล ซี ด้วยถึงจะได้ได้คืนมาแค่ แปดร้อย Bloodbond ก็คือเหมือนส่วนลดว่างั้นเถอะ วิธีหาแต้ม Event ก็จะมีทุบของ Event ของพวกนี้จะมีควันเทาๆลอย แล้วก็จะมีถ้าส่องด้วย dark sight จะเห็นเป็นแสงพระเจ้ามาโปรด พวกลูกกลมๆจะได้ สี่ หุ่นไล่กาจะได้ แปด แล้วก็จะมีพวก clue ที่สแกนแล้วได้ สิบสอง แต้ม นอกนั้นก็คือ loot ศพคนศพละ ยี่สิบ แล้วก็ถ้าออกพร้อม bounty จะได้เพิ่มอีก สามสิบ แล้วก็มันจะมี skill ใหม่เป็น skill Signee เป็น skill สำหรับช่วง Event ใช้ สิบ point แรก มันจะช่วยเพิ่มระยะของแสงพระเจ้าอีก สาม เมตร กับเพิ่ม Event Point อีก สิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้ก็คือถ้าหลังจบ Event ก็จะหายไปแล้วก็จะได้ skill point คืนมา แล้วก็มันจะมี Legendary Hunter อยู่ สี่ ตัวที่ใช้ในช่วง Event แล้วมันจะได้แต้มเพิ่ม ก็จะมี The Turncoat ที่มาใหม่กับ ดี แอล ซี ตัวใหม่ล่าสุดนี่ แล้วก็คิดไอเด็กไม้จิ้มฟัน แล้วก็ The Rat แล้วก็เจ๊ผู้หญิงหัวหยิกนี่ พวกนี้ถ้าเอาไปเล่นแล้วจะเพิ่มระยะแสงพระเจ้าอีก สาม เมตร กับ Event Point อีก สิบเปอร์เซ็นต์ใช้คู่กับ skill Signee ได้ไม่ทับกัน โอเค Event ก็มีประมาณนี้ ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ